สวัสดีครับผมเอกฮะจากทีมงาน
ชมอยู่ด้วย
Online Station ครับ
ตอนนี้พวกเราก็อยู่ที่งาน G-Star สองพันยี่สิบห้า นะครับที่
ครับ
BEXCO ที่ปูซาน
ครับ
ก็หลังจากที่ทางคุณเอกได้ลองทดสอบได้ลองเล่น Hands on กับ
ครับ
Palworld Mobile ไปแล้วเนี่ย ทางคุณเอกรู้สึกยังไงที่ได้เป็นคนไทยกลุ่มแรกที่ได้ลองเล่น
ครับ อ๋อ
Palworld Mobile
ก็ตื่นเต้นนะ
อันนี้
พอดีได้ได้กิตติศัพท์ของเกม Palworld มาสักระยะตั้งแต่สมัยเขาลง พี ซี มาแล้วฮะตอนนี้พอมาลง mobile ก็อยากมาลองเล่นดูว่ามันเป็น mobile แล้วเขาจะแสดงผลยังไง แสดงประสิทธิภาพยังไง ระบบเกมเป็นยังไงอะไรเงี้ย
ครับจากที่ได้ลองเล่นมาครับมีความรู้สึกชอบอะไรใน
ครับ
Palworld Mobile บ้างครับ
ผมชอบตรงเรื่องระบบ Navigator ของเขา ผมมองว่าเกมเนี่ยมันมีตัวช่วยหลายอย่างให้คนเล่นหน้าใหม่ คนที่ว่าไม่เคยสัมผัส Palworld มาก่อนอะไรเงี้ยสามารถเข้าถึงง่าย ระบบมันเป็นมิตรกับผู้เล่นหน้าใหม่ มันน่าดึงดูดสำหรับคนที่ว่าเขาไม่รู้จักเกมนี้มาก่อน
อยากฝากอะไรถึงผู้เล่นชาวไทยที่แบบกำลังตั้งหน้าตั้งตารอ Palworld Mobile
อ๋อ มันไม่น่าผิดหวังนะเพราะว่าอะไรที่มันเหมือนใน พี ซี อะไรเงี้ย mobile นี่ก็ทำให้เข้าถึงได้ง่ายกว่าเดิมด้วยครับผม
กดติดตามได้ที่ช่องทางต่างๆของ KRAFTON Thailand ไว้ได้เลย